มาอำเภอบ่อเกลือนะครับ ถ้าขึ้นมาจากอำเภอปัว ก็ตรงนี้เลยนะครับไม่แวะก็คงจะไม่ได้นะครับผมเป็น จุดชมวิว ยอดนิยมเลยนะครับสำหรับคนที่มาเที่ยวอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถนนสาย ปัวบ่อเกลือนะครับจุดตรงนี้ก็จะเป็น จุดโค้งพอดีนี่ครับ นี่ครับเป็นจุดโค้งพอดีถนนจะโค้งอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ นี่นะเส้นนี้ก็มาจากปัวก็วิ่งไป ลงไปนี่นะครับก็จะไปอำเภอบ่อเกลือนะครับผม ก็ เป็นจุดชมวิว ยอดฮิตครับยอดนิยมถ้ามาก็ต้องแวะกันนะครับ นี่ครับ จุดชมวิวหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้านะครับผม อุทยานแห่งชาติ ดอยภูคานะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็น จุด ขายของนะครับ ทางโน้นนะครับ อากาศก็ เย็นดีครับเพราะว่า ฝนเพิ่งตกหยุดตะกี้นี่ครับผม นะครับ ดินก็ยังเปียกๆอยู่เลยเนี่ย ถ้าจะขึ้นมาอำเภอบ่อเกลือนะครับถ้าฝนตกก็ควรจะขับรถอย่างระมัดระวังนะครับเพราะว่า ถนนเส้นนี้มันจะรู้สึกว่าจะแคบแล้วก็ ถนนก็จะลื่นด้วยนะครับ ทางโค้งก็เยอะนะครับผม โอเคครับเรามาชมวิวนะครับผม จุดชมวิวยอดฮิตเลยนะครับชมวิวกันตรงนี้นะครับผม โอ้ยเพื่อนๆได้ยินเสียงลมไหม เย็น นะครับ ข้างล่างโน้นก็จะเป็นเขตของไม่ใช่เขตแหละครับเป็นอำเภอบ่อเกลือนะครับพอดีผมมาทำธุระที่ อำเภอบ่อเกลือ ก็เลย พาเพื่อนๆแวะชมบรรยากาศสักนิดหนึ่งนะครับผมก่อนที่จะลงไปยังอำเภอปัวต่อไปนะครับ นี่นะครับ นี่ครับบรรยากาศก็เงียบดีครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง รู้สึกว่าจะเป็นช่วงช่วง หน้าร้อนแล้วนะครับนักท่องเที่ยวก็อาจจะดูบางตานะครับผมแต่ก็มี คนแวะเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้สวยดี สวยดีครับตรงนี้เพราะว่า มันจะเป็น มุมโค้งพอดีเลยนะครับตรงนี้นะครับเป็นมุมโค้งพอดีเลยเนี่ย สวยดีนะครับ ถ้าใครมีกล้องแบบราคาแพงๆหน่อยถ่ายเนี่ยโอ้โห แจ่มแจ่มเลยครับ นี่นะ ชมบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งครับ เสียงลมก็ สู้สู้เลยนะครับ ลมเย็นฝนตก เพิ่งเสร็จนะครับ ฝนตกเพิ่งหยุดไปตะกี้นี่ครับ ตอนที่ผมขึ้นมาจากอำเภอปัวนี่ ก็ยังลงเม็ดอยู่นะครับ MR.DRIVER ครับกำลังพาเพื่อนๆแวะชม วิวยอดนิยมที่ อำเภอบ่อเกลือณจุดชมวิว หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้านะครับ เราเดินมาดูฝั่งนี้บ้างนะครับฝั่งนี้ อำเภอบ่อเกลือนี่ สามารถที่จะขึ้นจากอำเภอปัวได้สองทางนะครับ ทางหนึ่งก็ขึ้นทางนี้นะครับทาง อุทยานแห่งชาติภูคานะครับผมทางหนึ่งก็ขึ้นทาง เอ่อ อำเภอสันติสุขนะครับ ก็ วิ่งจากอำเภอปัวมาสักประมาณสักยี่สิบโลก็จะเจอทางสามแยกเลี้ยวขวาไปสันติสุขตรงมาก็ ขึ้นมายังอำเภอบ่อเกลือก็จะผ่านจุดชมวิวหมายเลขสามนะครับ อันนั้นก็จะเป็นทางหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ก็จะผ่านจุดชมวิวหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้านี่ก็จะเป็นอีกอีกเส้นหนึ่งนะครับ คนละเส้นกันนะครับผม ระวังอันตรายหน้าผาสูงชัน นะฮะ วิวภูเขาสุดลูกหูลูกตานะครับ ก็คงจะเป็นเขต ติดต่อ กับสปป.ลาวนะครับประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ ดอยลูกนู้นเห็นไหมครับไกลๆนู่นนะครับ นู่นนะเป็นเขต ไทยลาวนะครับผมบรรยากาศ มืดฝนก็ยังมืดฝนอยู่นะครับ โอเคครับเราก็คงจะต้องกลับแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยว เผื่อฝนมันตกระหว่างทางมันก็อันตรายพอสมควรนะครับขอให้เราไปถึงอำเภอปัวแล้วก็ สบายแล้วครับปลอดภัย หายห่วงครับผม มีคนก็ขึ้นมาเที่ยวกันเรื่อยๆอยู่นะครับ ชมบรรยากาศอีกทีครับ นี่ครับ คนก็มา ชมบรรยากาศถ่ายรูปกันก็เรื่อยๆนะครับ ไปครับเรากลับครับผม